มาเบิ่งอาจารย์หอย เพิ่นหดน้ำเห็ดจ้ะ กลางเว็น เวลาเที่ยงพอดีเลย อ้ายหอย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จ้ะ นี่วิธีหดเนาะ ใส่บัวโรดหน่อยหอย น้ำแห้งๆ หดใส่หลัง ใส่เฟือง เปียกๆ เลยบ่จ้ะ
รอบๆ แปลง
รอบๆ แปลงนี่เด้อพี่น้อง น้ำจนหงเลยจ้ะนี่ สังเกตเบิ่ง
ช่วงนี้แห้งไว
ได้เก็บแล้วตัวนี้ ต้องหดทุกมื้อบ่จ้า
หดทุกมื้อเลย
เวลาใดแน่หอย
ส่วนมากก็สิช่วงนี้ละ 5 โมงเที่ยงล่ะ ช่วงนี้แดด
5 โมงช่วงเที่ยง ช่วงที่อากาศร้อนจัดๆ เลยเนาะ
แม่น ถ้าร้อนแฮงเทื่อยามมื้อแลงก็หดคือกัน
โอ้ ยามมื้อแลงเฮาก็หดอีกก็ได้ เฮาต้องหดใส่ในแปลงบ่อ้ายหอย หดได้บ่ช่วงกลางเว็นนี่ เปิด
บ่ บ่
บ่ได้เลยแม่นบ่
เออ ย้านเห็ดมันยุบ
โอ้
ข้างในมันสิร้อนแฮง
จ้า
เซาไหลล่ะ น้ำโซลาร์เซลล์
น้ำโซลาร์เซลล์เซาไหลแล้ว <laughs> แดดบดมันก็บดนำ
ซะแล้วจ้อย
จ้า ห้ามเด็ดขาดเนาะ ยามเที่ยงยามเว็นเนาะ แม่น ห้ามหดทางในเด็ดขาด
นี่แหละเพิ่นมาหามื้อเช้าก็ย้อนเห็ดยุบ เพิ่นบ่เคยเฮ็ด เพิ่นหัดเฮ็ดใหม่
จ้า
บ้านโนนสูง เพิ่นบ่กล้าหดทางใน
จ้า
ยามนี้มันร้อน มันแห้งไวนะทางในแปลง
บัดนี้ควรสิหดเวลาใดในแปลงอ้ายหอย
ในแปลงเนี่ย ทุ่ม 2 ทุ่ม
ทุ่ม 2 ทุ่ม
ให้เบิด ให้มันเย็น อากาศมันเย็นลง
โอ้
ถ้ามันร้อนแฮงเฮาก็เปิดให้มันระบายก่อน ก็ได้
บ่ เปิดเฟืองขึ้นคือตอนตัดไยเลยแม่นบ่ เปิดไว้จักนาทีจ้ะ
เปิดไว้ประมาณจัก 10 นาที
10 นาทีจั่งค่อยหดเนาะ
ระบายความร้อน
จ้า
ปลอดภัย
จ้า คือ
ถ้าเบิ่งมื้อเช้าเพิ่นว่าเพิ่นบ่กล้าหด ย้านเห็ดยุบ สี่มื้อห้ามื้อก็เก็บไปเรื่อย พัดยุบไปนำเห็ดเพิ่นว่า
จ้า
มันแห้งนะ
มันแห้ง
บ่กล้าหด คือมือใหม่ว่าซั่นเถาะ มื้อเช้าเพิ่นก็มาถาม
นี่คือถ้าแปลงแห้งเห็ดมันสิบ่ใหญ่ขึ้นแม่นบ่อ้ายหอย มันสิฝ่อลงเรื่อยบ่
ฝ่อเลย คันแห้ง
วิธีแก้คือหดน้ำทางใน
แม่นยามมันร้อน
ช่วง
เออ
ทุ่ม 2 ทุ่ม แม่น โอ้ นี่เด้อพี่น้อง วิธีแก้ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเนาะ
เพราะว่าในคลิปส่วนมากบ่ได้ถ่ายเนาะตอนนี้เพราะว่า
จ้า
จ้า มันเป็นกลางคืน
จ้า
ส่วนมากสิหดช่วงกลางคืน
กลางเว็นนี่ห้ามเปิดเด็ดขาด
ห้าม
ห้ามทุกอย่าง ห้ามเปิดเก็บ ห้ามเปิดหดทางใน
แม่น
จ้า เห็ดเฮาสิยุบเด้อพี่น้อง เอาคลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้เนาะอ้ายหอย สั้นๆ เนาะ ขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีค่ะ